รายชื่อ
สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ทั้งช่องได้มาเฮ็ดบุญเนาะค่ะตักบาตรเทโวแล้วก็มาบุญงานกฐินเนาะค่ะ
นะครับท่าน ครับนางสมัย
มื้อนี้จะเฮ็ดบุญแล้วก็จะพาไปส่องตัวเลข
นะครับ นางสมัย
ของ
สุวัฒน์นะครับพี่น้องบ้านดันถ้ำ 60 บาทนะครับ
งานกฐินเนาะค่ะว่า จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็
ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
นางวันนะครับคนว่าแข็งแรง
เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะเด้อ
นะครับ 100 บาทพี่น้องบ้านดันถ้ำนะครับเนาะท่านคุณประสิทธิ์คงนะนะครับพร้อมครอบครัว 100 บาทนะครับท่าน
ผู้ใดอยาก ได้บุญนำกันเนาะค่ะก็สาธุโมทนาบุญนำกันได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
คุณประสิทธิ์คงนะพร้อมครอบครัว 100 บาท
มื้อนี้ทั้งช่องเฮาเนาะค่ะ
นะครับคุณลำไย
แอดมินก็ได้มาเฮ็ดบุญเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับลำไยคำพิลาพร้อมครอบครัวอีก
ก็เอาบุญมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ก็จะพาไปส่องเบิ่งตัวเลข
นะครับ 200 บาทนะครับ
แนวทาง
โดยการไม้พงศกรเฮงสวัสดิ์
ให้แก่ FC แฟนช่องเฮานำเนาะค่ะเพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่
นะครับ 200 บาทนะครับนายพงศกรเฮงสวัสดิ์ 200 บาทนะครับ
16 ตุลาคม 2565เนาะค่ะ ก็พา FC แฟนช่องเฮา
แล้วก็
มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อสาธุนำกันเด้อค่ะ
ครับหลอก นะครับ
ใกล้เคียงนะที่มา ทำบุญตักบาตรเทโวสัญจรของคณะสงฆ์ของทายกทายิกา ตำบลบางไทรใหญ่ในวันนี้ อาตมานับจำนวนแล้วผู้ที่มาตักบาตรนับโดยประมาณนะ764 คน บ่แม่นว่าเป๊ะเด้ บางคนไปซื้อเลขซื้อขึ้นสู่ลงเด้เพราะว่าบ่รับประกันเด้764 คนโดยประมาณ ก็คือนับอะไรนับมือคนที่หย่อนลงบาตรนะคนที่ไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้นับ บางทีมา3 คนก็ บางคนใส่ข้าวเหนียวบางคน ล่อใส่ขนมนะใส่ข้าวซุกประมาณนี้ ก็ประมาณ764 คนก็ถือว่าพอสมควร วันนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ตำบลบางไทรใหญ่ ขออนุโมทนาขอบคุณท่านนายอำเภอที่มาเป็นประมุขประธานในการตักบาตรเทโว ขออนุโมทนาขอบคุณท่านทายกทายิกา ทุกท่านทุกคนที่สละเวลา สละ จตุปัจจัย เพื่อที่จะหวังเป็นบุญเป็นกุศล ขออนุโมทนาขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับที่มาในวันนี้ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
แห่กฐินค่ะนี่ปลาเลื่อนค่ะ
ที่นี่บ้านเฮ้านะครับ
โอ้กูสิลม
ถ้ามีโอกาสก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าจะรับความ เมตตากรุณาจากท่านอีกครั้งหนึ่งในคราวต่อไปนะครับ ในการต้อนรับขาดตกบกพร่องถึงประการใดนะครับ ทางชาวบ้านหนองหอยทางวัดสว่าง ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับหากต้อนรับขาดสู่ ท่านนะครับรวม 89,248 บาทนะครับคือยอดเงินตักบาทเทโว ของพี่น้องบ้านเฮา 9,248 บาทนะครับคือยอดเงินตักบาทเทโว ของพี่น้องบ้านเฮาของพี่น้องตำบลบางไทรในปีนี้นะครับ เข้าไปภายในศาลาการประเรียนนะครับ
เราจะมีความบริสุทธิ์สะอาดซื่อตรงดังพระองค์ เราจะมีความเมตตากรุณาที่เฉียบขาดดังพระองค์กราบพระครับกราบ อายะ เตสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ เตสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ เตสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทั งสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
กล่าวคำถวายกฐินครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะจิวะทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิมินา พุทเสนะ กะ อาทารโต อัมหากัง ทีคารตัง สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐินจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐินจีวร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ขอจงกรานกฐินนี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ ขอให้มีความสุข และความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็จะมาสรุปตัวเลขยอดทำบุญในมื้อนี้นะคะ ยอด ตักบาตรเนาะค่ะเงินตักบาตรเงินร่วมทำบุญตักบาตรเทโวเนาะค่ะ ในมื้อนี้นะคะในมื้องานบุญมื้อนี้เพิ่นเฮ็ด บุญพร้อมกันเลยเนาะค่ะ คือ89248นะคะท่านผู้ชม ยอดนี้นะคะ แล้วก็ยอดกฐินในมื้อนี้นะคะเพราะว่าวัดบ้านเฮาก็เป็นกฐิน น้อยๆเนาะค่ะบ่ใหญ่ ปานใดเนาะค่ะ ก็ได้ยอด60534เนาะค่ะ แล้วก็ยอดที่คนมาตักบาตรในมื้อเช้าเนาะค่ะที่พระอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะค่ะ คือ764คนเนาะค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ ของคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้ ก็มี3ยอดเนาะค่ะ มียอดตักบาตรยอดกฐินแล้วก็ยอดคนมาตักบาตรเทโวในมื้อเช้าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นร่วม เป็นงานบุญมื้อเดียวกันเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคหมันๆกันสู่คู่สู่คนในงวดวันที่16ตุลาคม2565นี้ขอให้ร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ